ในวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ของปี สองพันสี่สิบหก ผู้คนทั่วโลกอาจต้องมาร่วมลุ้นกันว่ามนุษยชาติจะอยู่รอดต่อไปได้หรือไม่ เพราะมีความเสี่ยงอยู่บ้างที่ดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม DW ซึ่งองค์การนาซาเพิ่งค้นพบใหม่ อาจชนปะทะเข้ากับโลกของเราในวันนั้น อย่างไรก็ตามความเสี่ยงดังกล่าวยังอยู่ในระดับต่ำเพียงหนึ่งในหกร้อยยี่สิบห้าตามการคำนวณขององค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ ส่วนการคาดการณ์ของศูนย์เฝ้าระวังภัยทางอวกาศขององค์การนาซาก็ได้ประเมินความเป็นไปได้ที่ดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม DW จะชนโลกไว้สูงกว่าที่หนึ่งในห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวเป็นวัตถุอวกาศชิ้นเดียวที่ถูกจัดว่าเป็นอันตรายต่อโลกในระดับหนึ่ง ตามมาตราวัดอันตรายจากการชนปะทะทอริโนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบ ระดับด้วยกัน ในขณะที่วัตถุอวกาศอื่นๆที่นาซาค้นพบถูกจัดว่าเป็นอันตรายต่อโลกในระดับศูนย์ ซึ่งหมายความว่าพวกมันไม่มีโอกาสที่จะชนโลกเลย เจ้าหน้าที่ขององค์การนาซาระบุว่าอันตรายในระดับหนึ่งของดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม DW หมายความว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะชนเข้ากับโลกของเรา แต่ความเสี่ยงที่มีอยู่ในระดับต่ำมากนี้อาจเพิ่มสูงขึ้น เมื่อนักดาราศาสตร์ได้มีโอกาสติดตามเก็บข้อมูลและปรับการคำนวณเพิ่มเติมในระยะยาวหลายปีข้างหน้า องค์การนาซาเพิ่งค้นพบดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม DW เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพบว่ามันมีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร หรือเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อวินาที ใช้เวลา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันในการโคจรให้ครบหนึ่งรอบ และขณะนี้ยังอยู่ห่างจากโลกราว สิบแปด ล้านกิโลเมตรหากดาวเคราะห์น้อยที่เกิดชนเข้ากับโลกจริงๆในอีก ยี่สิบสาม ปีข้างหน้า แรงปะทะจะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงได้หากมันตกลงใกล้กับเมืองหรือชุมชนขนาดใหญ่ ดังเช่นเหตุระเบิดจากอุกกาบาตตกที่เมืองเชลยาบินสก์ของรัสเซียเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งทำให้อาคารบ้านเรือนจำนวนมากพังทลาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนแม้ว่าหินอวกาศที่ก่อหายนะภัยในครั้งนั้นมีขนาดเพียงครึ่งเดียวของดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม DW เท่านั้นเอง ผลคำนวณล่าสุดพบว่าดาวเคราะห์น้อยนี้จะเฉียดเข้าใกล้โลกทั้งหมด สิบ ครั้ง ในช่วงระหว่างปี สองพันสี่สิบหก ถึง สองพันห้าสิบสี่ โดยจะเฉียดเข้าใกล้โลกมากที่สุดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน สี่สิบหก ที่ระยะห่าง หนึ่งจุดแปด ล้านกิโลเมตร เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วองค์การนาซาแถลงยืนยันถึงความสำเร็จของภารกิจ ดี เอ อาร์ ที ซึ่งสามารถใช้จรวดยิงสกัดดาวเคราะห์น้อยให้เบี่ยงทิศทางการโคจร จนพ้นไปจากแนวที่เสี่ยงจะชนเข้ากับโลก แต่ก็ยอมรับด้วยว่าวิธีการดังกล่าวต้องใช้เวลาเตรียมการล่วงหน้านานหลายปี จึงจะสามารถกำจัดวัตถุอวกาศที่เป็นอันตรายออกไปได้ ก่อนหน้านี้เหล่านักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เคยวิพากษ์วิจารณ์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังอาร์มาเกดดอน ว่าการขุดเจาะฝังระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายดาวเคราะห์น้อยที่ใกล้จะพุ่งเข้าชนโลกอยู่เต็มแก่แล้วนั้น ไม่อาจเป็นไปได้อย่างแน่นอน เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องความแข็งแกร่งของดาวเคราะห์น้อย เงื่อนไขด้านเวลา และการไม่สามารถควบคุมเศษหินอวกาศที่เกิดจากการระเบิดได้ อย่างไรก็ตามผลงานวิจัยล่าสุดจากห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอเรนซ์ลิเวอร์มอร์ หรือ แอล แอล เอ็น แอล ของสหรัฐ ซึ่งกำลังจะตีพิมพ์ในวารสาร Acta Astronautica ฉบับเดือนพฤศจิกายนนี้ กลับชี้ว่าเราสามารถใช้การระเบิดดาวเคราะห์น้อยในระยะประชิดเฉียดใกล้โลกเป็นหนทางสุดท้าย ในการพิทักษ์มวลมนุษย์และสรรพชีวิตบนโลกให้อยู่รอดปลอดภัยได้ หากดาวเคราะห์น้อยที่เป็นอันตรายนั้นมีขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก ผลการคำนวณด้วยแบบจำลองคอมพิวเตอร์ชี้ว่าวิธีหลีกเลี่ยงหายนะล้างโลกดังกล่าวมีประสิทธิภาพอย่างมากในการทำลายดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ในวิถีโคจรที่จะพุ่งชนโลกภายในระยะเวลาหนึ่งปี ศาสตราจารย์แพทริก คิง จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ของสหรัฐ ผู้นำทีมวิจัยของ แอล แอล เอ็น แอล บอกว่า การสร้างแบบจำลองเพื่อประเมินความเป็นไปได้ของการระเบิดทำลายดาวเคราะห์น้อยนั้น ยากกว่าการสร้างแบบจำลองเพื่อคำนวณหาโอกาสในการชน เพื่อให้ดาวเคราะห์น้อยเบี่ยงเบนทิศทางออกห่างจากโลกเสียอีก ในกรณีของการระเบิดทำลายนั้น เราต้องสร้างแบบจำลองวิถีโคจรของสะเก็ดหินชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เกิดจากการระเบิดด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีหินอวกาศที่ยังเป็นอันตรายต่อโลกหลงเหลืออยู่ ศาสตราจารย์คิงได้กล่าวอธิบาย ทีมวิจัยของศาสตราจารย์คิงจึงได้สร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ใหม่ ที่สามารถคำนวณหาความเป็นไปได้ในการทำลายดาวเคราะห์น้อยความกว้าง หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเท่ากับหินอวกาศที่มีขนาดราวหนึ่งในห้าของดาวเคราะห์น้อยเบนนูที่มีชื่อเสียงนั่นเอง โดยจะใช้วิธียิงอาวุธนิวเคลียร์ที่มีแรงระเบิด หนึ่ง เมกะตัน เข้าปะทะกับดาวเคราะห์น้อยในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง สัปดาห์ ไปจนถึง หก เดือนก่อนมันจะพุ่งเข้าชนโลก ผลการคำนวณโดยใช้แบบจำลองดังกล่าวพบว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะยิงทำลายดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กให้แตกย่อยเป็นเศษหินที่มีน้ำหนักเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมวลดั้งเดิม หากสามารถยิงทำลายได้ในช่วงสองเดือนก่อนการชนปะทะจริง ซึ่งเศษหินเหล่านี้จะไม่เป็นอันตรายเมื่อพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก หากดาวเคราะห์น้อยที่เป็นเป้าหมายมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย ก็ยังมีโอกาสที่จะทำลายให้แตกย่อยเป็นเศษหินที่มีน้ำหนักเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมวลดั้งเดิมได้ หากสามารถยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าเป้าในช่วง หก เดือนก่อนการชนปะทะกับโลก นอกจากนี้ทีมผู้วิจัยยังใช้ซอฟต์แวร์พิเศษชื่อว่า สปิโร ในการตรวจสอบทิศทางของเศษหินอวกาศ ซึ่งเกิดจากการระเบิดจนดาวเคราะห์น้อยแตกเป็นเสี่ยงๆอีกด้วย เพื่อให้ทราบว่าเศษหินทุกชิ้นซึ่งถูกกระทำด้วยแรงโน้มถ่วงและแรงอื่นๆ จะมีวิถีโคจรพุ่งไปในทิศทางใดกันแน่ แม้จะสามารถสร้างแบบจำลองที่คำนวณได้อย่างแม่นยำแล้วก็ตาม แต่ทีมผู้วิจัยชี้ว่าวิธีการพิทักษ์โลกอย่างเฉียดฉิวแบบในภาพยนตร์อาร์มาเกดดอนนี้ ควรใช้เป็นหนทางสุดท้ายหากวิธีแก้ไขปัญหาอื่นๆในระยะยาวไม่ได้ผลแล้วเท่านั้น เพราะหากเกิดความผิดพลาดเศษหินจากการระเบิดที่เป็นอันตรายจะพุ่งเข้าโจมตีโลกพร้อมกันในหลายจุดทันที ศาสตราจารย์คิงกล่าวเน้นย้ำว่าวิธีที่ดีที่สุดเพื่อขจัดภัยจากดาวเคราะห์น้อยทุกขนาด ยังคงได้แก่การใช้ยานหรืออุปกรณ์ทางกลศาสตร์อื่นๆพุ่งเข้าชนดาวเคราะห์น้อย เพื่อให้เบี่ยงเบนหันเหทิศทางออกห่างจากโลก โดยควรจะทำให้สำเร็จเสียแต่เนิ่นๆ ในช่วงหลายปีหรือหลายสิบปีก่อนโลกจะถูกชนพินาศ ล่าสุดองค์การนาซาแถลงว่ากำลังเตรียมปล่อยยานอวกาศสองลำในภารกิจ ดี เอ อาร์ ที เพื่อทดลองชนหักเหทิศทางของวัตถุที่เป็นบริวารดาวเคราะห์น้อยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ โดยมีหินอวกาศไดมอร์ฟอสบริวารที่โคจรวนรอบดาวเคราะห์น้อยไดดีมอสเป็นเป้าหมาย ซึ่งทั้งสองต่างก็จัดเป็นวัตถุที่มีวงโคจรเข้าใกล้โลก โดยสามารถเข้าประชิดในระยะใกล้กว่า สี่สิบแปด ล้านกิโลเมตรได้ และเมื่อไม่นานมานี้ยานสำรวจจากภารกิจ ดี เอ อาร์ ที ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือ นาซา ได้พุ่งชนเข้ากับดาวเคราะห์น้อยและทำลายตัวเองหลังเสร็จสิ้นภารกิจ การบังคับยานอวกาศพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยเป็นความตั้งใจของ นาซา เพื่อจะทดสอบว่าสามารถใช้วิธีการลักษณะนี้เพื่อเบี่ยงเส้นทางของหินอุกกาบาตที่อาจคุกคามโลกออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ กล้องที่ติดตั้งบนยาน ดี เอ อาร์ ที ซึ่งส่งภาพกลับมาให้ยังโลกเป็นรายวินาที จนถึงช่วงเวลาที่ยานอวกาศพุ่งชนกับเป้าหมาย ซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยวัตถุกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ที่เรียกว่าไดมอร์ฟอส สัญญาณภาพรายวินาทีที่ส่งเข้ามาได้ขาดหายไปทันทีที่พุ่งชนเป้าหมายจนยานอวกาศพังทลายจนสิ้นซาก ศูนย์ควบคุมซึ่งตั้งอยู่ที่ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ประยุกต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์เต็มไปด้วยเสียงแสดงความปลื้มปิติเมื่อได้เห็นภาพของไดมอร์ฟอสแบบระยะประชิด ส่งมาจากกล้องของยานอวกาศ ดี เอ อาร์ ที ปรากฏบนจอแสดงผลก่อนที่สัญญาณภาพนั้นจะหายไป จากการคำนวณเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าจุดที่เกิดการพุ่งชนอยู่ห่างจากศูนย์กลางของไดมอร์ฟอสเพียง สิบเจ็ด เมตรเท่านั้น จากนี้ไปจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าที่นักวิทยาศาสตร์ในภารกิจจะทราบแน่ชัดว่าการทดลองของพวกเขาได้ผลหรือไม่แต่ดอกเตอร์ลอรี เกรซ ผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ของนาซา เชื่อว่าพวกเขาได้ทำเรื่องน่าทึ่งสำเร็จแล้ว เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นยุคที่เราอาจมีความสามารถป้องกันตนเองจากภัยคุกคามอย่างดาวเคราะห์น้อยที่อาจพุ่งชนโลกได้ มันช่างเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ เราไม่เคยมีศักยภาพนั้นมาก่อน เธอกล่าวกับผู้สื่อข่าวดอกเตอร์เอเลนา อาดัมส์ วิศวกรระบบภารกิจของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์กล่าวว่า ชาวโลกควรนอนหลับสนิทได้อย่างไร้กังวลสักที เมื่อได้รู้ว่าพวกเขามีระบบป้องกันดาวเคราะห์น้อยชนโลก ต่อจากนี้นักวิจัยจะประเมินผลสำเร็จของภารกิจนี้ด้วยการศึกษาการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของไดมอร์ฟอส รอบดาวเคราะห์น้อยอีกดวงที่รู้จักกันในชื่อดีดิมอส ผ่านการตรวจวัดอย่างแม่นยำด้วยกล้องโทรทัศน์หลายแห่งบนโลก ก่อนเกิดการปะทะกันไดมอร์ฟอสใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีในการโคจรรอบดาวเคราะห์น้อยดีดิมอสที่มีความกว้าง เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร โดยนักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่าระยะเวลาการโคจรของไดมอร์ฟอสจะลดลงหลายนาทีหลังการพุ่งชน ซึ่งหลักฐานภาพถ่ายที่ถูกส่งกลับมายังพื้นโลกที่อยู่ห่างออกไป สิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร บ่งชี้ว่าทุกอย่างดูจะเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ก่อนการพุ่งชนนั้นยานอวกาศ ดี เอ อาร์ ที ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสัมพัทธ์ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องจำแนกดาวเคราะห์น้อยดวงเล็กออกจากเป้าหมายที่เป็นดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ จากนั้นซอฟต์แวร์นำวิถีบนจะปรับวิถีเพื่อให้แน่ใจว่ายานอวกาศจะพุ่งชนปะทะกับดาวเคราะห์น้อยอย่างเที่ยงตรง นักวิทยาศาสตร์รู้สึกทึ่งที่ได้เห็นรูปร่างที่แตกต่างกันของดาวเคราะห์น้อยทั้งสองในเวลาสั้นๆก่อนการพุ่งชน โดยพบว่าดาวเคราะห์น้อยดีดิมอสมีรูปร่างตามที่คาดไว้ ซึ่งมีลักษณะคล้ายเพชร บางจุดมีก้อนหินกลมมนอยู่บนพื้นผิว แต่ก็มีบางจุดที่พื้นผิวราบเรียบ ดอกเตอร์แคโรลีน เออร์เนสต์ นักวิทยาศาสตร์ด้านเครื่องมือระบบกล้องของ ดี เอ อาร์ ที รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่ได้เห็นไดมอร์ฟอส มันดูน่ารัก มันคือพระจันทร์ดวงน้อยที่น่ารักมาก เธอกล่าว มันดูคล้ายกับดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กดวงอื่นๆที่เราเคยเห็นมามากมาย และพวกมันก็ถูกปกคลุมด้วยก้อนหิน ดังนั้นเราจึงสงสัยว่ามันน่าจะเป็นกองเศษหินที่รวมตัวกันอย่างหลวมๆ สำหรับ ดี เอ อาร์ ที นั้นย่อมาจาก Double Asteroid Redirection Test หรือแปลตรงตัวก็คือการทดสอบระบบเบี่ยงเส้นทางของดาวเคราะห์น้อยคู่ เทคนิคการชนนี้สามารถนำมาใช้ได้หากมีดาวเคราะห์น้อยที่กำลังจะเข้ามาใกล้โลกในอนาคต ซึ่งมันมาจากแนวคิดที่ง่ายมาก นั่นคือคุณส่งยานอวกาศเข้าไปกระแทกกับวัตถุที่คุณกังวล และคุณใช้มวลบวกกับความเร็วของยานอวกาศ เพื่อเบี่ยงเบนวงโคจรของวัตถุนั้นเล็กน้อย แต่มากพอที่จะทำให้มันไม่ชนเข้ากับโลก ดอกเตอร์แอนดี้ ริฟสกิน หัวหน้าภารกิจของ เจ เอช ยู เอ พี แอล กล่าว
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว